ค่ะวันนี้ Nina ก็จะมาบ่นเรื่องความร้อนของประเทศไทยให้ฟังนิดๆหน่อยๆก็คือร้อนมากก็คือไปออกไปออกไปข้างนอกไปเรียนกราฟิกมานะคะก็ กลับมา <laughs> เหมือนแบบ สุดยอดอะคือเหมือน โดนเผาอะ <laughs> เออแล้วใส่ขาสั้นนะคะเออแล้วแบบ หน้าก็ยิ่งแบบเป็นแผลอยู่เพราะว่ามันโดนน้ำร้อนเอ้ยไม่ใช่น้ำร้อนน้ำมันเออวันนั้นทำแบบหมูหมูกรอบกินเอง <laughs> น้ำมันกระเด็นโดนหน้าค่ะเออ จริงๆไม่ได้ทาออกไปอย่างนี้หรอกก็คือกลับมาแล้วค่อยมาแต้มเพราะว่าตอนไปเรียนก็ปล่อย ว่าให้มันแห้งไม่ใครจะมาแต้มอย่างนี้แล้วนั่งเรียนคือกลัวคนมองไม่ใช่ <laughs> ก็เลยกลับมาก็เลยทาเพื่อที่ไม่อยากให้มันเป็นแผลเป็น ร้อนจริงอะไรจริง กลับมาโหขอเอนหลังขอทิ้งตัว โซฟาก่อนเถอะไม่ไม่โซฟาก็ที่นอนเนี้ยจะประจำเลยเออไม่ไหวอะร้อนอืม โอเคค่ะไม่มีอะไรวันนี้ Nina ก็จะมาบ่นบ่นเรื่องทั่วไปให้ฟัง เพอเจอว่าอากาศมันร้อนคนอาจจะเป็นบ้า <laughs> ไม่อะก็จะบอกว่าคิดถึงนะคะจุ๊บจุ๊บรีบๆกลับมานะโอเคนะ